หัวต้มซดน้ำ ฟักลาบ ฟักลาบ อันนี้จะทอด ได้เหงื่อเลย จะลาบเหนียวแล้วก็จะคั่ว
แคนเศร้าเงา แคนอันตันอย่าคันใส่แก่ฟ้า เทวดามาเห็นย่านแต่เอื้อมเอ้ยเนื้อฟ้า
เสียงรถไฟละมา
โอ้ยแม่เอ้ยลืม หากินกลับก่อน
ที่ไปเด้บอกไปซื้อมึงเล่นเกมเนี่ย
มันสิจมบ่
บ่จมดอกบ่มันโหลดเนาะตัว
ใส่ได้เทื่อเลย
ไปก็เอามะเขือมะทั่ว กับน้ำน้ำกินเท่านี้ละมันไปเอาเกลือเดียว
น้ำ
เสียบตัวให้ลูกน้ำนะ ไปใส่ไปในหมูมา
จัก ซ่องหาอยู่บ่เห็น
ไปเป็กมัน ออกไปเป็กข้างนอกเดียวนี่
คือขิงแล้วได้นี่
อืม
<laughs> ลาบเหนียวแล้วก็สิคั่วน้ำแน่
แม่ อืม พักเพิกไปให้ไปให้เรียบร้อยแล้วนั่นหอมแห้งกระซอย
สุดยอดแล้วนะ
อืม
อันนี้จะต้ม ต้มหัวปลา พอได้สด ใบมะขามอ่อน
Wow.
เหนียว ที่เหลือจะคั่ว ใส่ผักขะแยงด้วยไหม ผักขะแยง นี่ไง ผักขะแยง แกงเส้นโนไม่สม ไม่ได้สด อันนี้หมักทอดเด้อ ทอดปลานิ่น ปลานิ่นปลากี้เดือด ปลาขาวปลาสอย ทอด ปลานิลลงก่อน ปลานิลหน่อย อุ่นข้าวเหนียว ปลานิ่นน้อยทอด มามาพร้อมแล้ว
มามา มาเด้อมาเด้อ
ลงมือเลย มาเด้อ
เอามาหลายพูด ตักใส่ถ้วยหน่อย
อืม อืมกินปลาสอย ปลาสมตัวนี้
เนี่ยกินน้ำอยู่เด้
อืมกินก็กินทีละ
เอาไปโลด
ไม่ได้แม่ได้กลางอยู่ แซ่บอยู่
ปลายังไงปลาเค็ง
แล้วเข่งยังสิมี
ปลายังไง
แล้วมันมีสามป่าอยู่ เป็นนี่นอน อือหือ
ตัวผู้บ่มี
ปากนั่นเนาะ
ลาบเหนียว
โอ้ย ยังมาบ่ อืม แซ่บค่ะ
หน้าตาเป็นของอาหารเนาะ
อืม
บัวลาบเหนียว
Wow.
อืม
โอ้ยแม่ คุยอยู่วะเนี่ย
กินบ่เป็นเหนียวเหนียว
คือกันเหรอเขาแบบเนาะ แล้วมันหวานกว่า
กินเป็นแต่อันสุก
โอ้ตัวก็หวาน
อืม ปลากรอบพอดี
เป็นอย่างกลาง
นี่กินมื้อสอง
โอ้ยก็บ่แบ่งมันสิบ่บูดบ่
ไม่บูดเลย
มันจะแซ่บเพิ่นนะครับ เนี่ยผู้ว่าเพิ่นกินน้ำ ผมก็ทาจนเหนื่อยเนาะ มาฮอดอุ่นต้มให้กินแล้วอิ่มแล้วว่าซั่นโอ้ย ใจสลายเลย ตั้งใจทำให้กิน ทาจนกว่าสิมาจังสิกินเนาะ
ลงมาแบ่งหน่อย ก๋วยเตี๋ยวคิวสองเนาะ
อยู่จริงๆแล้วมือแรก แนนของมืออื่นไปแล้วแม่ข้าวเหนียว เราจะว่าจำน้ำอยู่บ่จัก
น้องแย้มมันมาบ่นี่ หายอยากเอาหัวมาเอามาใส่หน้าย่าสิ
เฮ็ดเป็นชั่วโมง
โอ้ยหายแล้วตัว
กินข้าวเหนียวอิ่มละ
หายหาย หายแล้วนะลูกเนาะ ตะวันหายแล้วเนาะ
ปลานัวพอดี
ลูกน้ำเย็น แสบก้างลูกก้างกินไม่ได้กระดูกกระดูก
ดู
ขอแตงหน่อยขอแตง
มูมูมา
แตงคิดไข่เพราะว่า หยุดหน่อยกินได้หรอ
ว่า ว่าว่าข้าวเหนียว
อิ่มไหม
จะอืด นอนมื้ออื่นเลย
ยุงกัดขาอยากมาไงเห็นไหมว่าอยากจะยุ่งเลย
อืม นี่ไหน
ว่าจะดูถั่วนี่แหละ
เบิ่งหัวไข่พอแล้วเราเบิ่งกินก่อน
แรกเดี๋ยวเรากินตอนไหน คุย
อ่ะนอน ลูกก็ยังนอน
พริกเอาเสียบไปแล้ว
จะนอนแต่เป็นดีพอ
ยำโอ อ่า
นอนถึงว่าค่ำแต่ลูก นอนเถอะ
พ่อ
พ่อกินข้าวครับ โอ้ยอย่าเจ็บ
เนี่ยนะ
โอ้ยอย่าเจ็บปากแน่ๆตัวนี้ปาก
อิ่มแล้ว